ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตข่าวนะครับผมในส่วนของแอปนี้เลยนะครับ Cashzine นะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมสำหรับข่าวนะครับเพื่อนๆเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบกันหรือว่าทราบอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ในคลิปวิดีโอนี้ยังไงเนี่ยก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคนะครับข่าวที่จะมาแจ้งนะครับบางคนเนี่ยไม่ได้ติดตามข่าวจากแอปนะครับการติดตามข่าวเนี่ยดูตรงไหนนะครับเพราะว่าทางแอปเนี่ยเขาจะประกาศข่าวนะครับในแอปด้วยนะครับตรงนี้ด้านบนนะครับตรงที่ผมชี้ไว้ให้ด้านบนเลยนะครับกดเข้าไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยทางแอปเนี่ยเขาได้ประกาศไว้ว่านะครับ การ ถอนเงินด้วยบัตรธนาคารนะครับก็ระงับการชำระเงินบัตรธนาคารนะครับกดเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับประกาศไว้เมื่อวันที่สิบสองนะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เรามาดูที่หัวข้อแรกนะครับผมเนื่องจากปัญหาควบคุมทางการเงินของธนาคารในประเทศไทยนะครับเราจึงต้องระงับ ช่องทางการถอนเงินด้วยบัตรธนาคารนะครับผมตรงนี้เราก็ต้องดูตั้งแต่หัวข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับข้อที่สองนะครับสำหรับผู้ใช้ที่ถอนเงินด้วยบัตรธนาคารแล้วเราจะทำการชำระเงินให้เสร็จสิ้นโดย โดยเร็วนะครับอย่ากังวลนะก็คือยอดเงินที่เราถอนไปแล้วเนี่ยเขาก็จะยังจ่ายให้เราเหมือนเดิมนะครับคือจ่ายให้หมดเลยทั้งหมดนะครับข้อที่สามนะครับเราจะเปิดตัวช่องทางการถอนเงินใหม่นะครับผมตรงนี้ก็รอนะครับในอนาคตอันใกล้นะครับได้แก่การเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็ e-wallet แล้วก็ True Money Wallet ด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเพิ่มเข้ามาในส่วนของ True Money Wallet ยังไงก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะที่เพิ่ม True Money Wallet เข้ามานะครับเพราะว่า True Money Wallet เนี่ยทุกคนเนี่ยสมัครได้ง่ายนะครับแล้วก็น่าจะมีทุกคนนะครับ ข้อที่สี่นะครับทุกคนใช้โทรศัพท์มือถือเราได้เปิดช่องทางการ เติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับเพื่อที่ เป็นจุดประสงค์นะครับตอบสนองความต้องการ การถอนเงินของผู้ที่ใช้ มากขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยใช้มือถืออยู่แล้วนะครับเขาก็อยากให้ทุกคนเนี่ยใช้งานมากขึ้นนะครับเพราะว่า เป็นการเปิดอีกหนึ่งช่องทางนะครับในส่วนของค่าโทรศัพท์นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วแต่เขาได้นำเอาออกไปแล้วก็นำกลับเข้ามาใหม่นะครับ ข้อที่ห้านะครับสำหรับผู้ใช้งานนะครับ สามารถถอนเงินผ่านบัญชี PayPal ได้ปกตินะครับแล้วก็เป็นการจ่ายเงินตรงเวลาเหมือนเดิมนะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ความเข้าใจและการสนับสนุนนะครับทุกคนนะครับนี่ก็แจ้งให้ทราบนะครับในส่วนข่าวนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่การถอนเงินนะครับ การถอนเงินก็ยังถอนได้ปกติเหมือนเดิมนะครับผมในส่วนของ PayPal นะ ใครที่ยังไม่มี PayPal ก็รอนิดนึงนะครับ รอนิดหนึ่งนะรอ True Money Wallet เข้ามานะครับนี่ PayPal ก็ยังถอนได้ปกตินะครับไปดูที่การแลกเปลี่ยนกันเลยนะครับ PayPal เนี่ยผมได้ทำการแลกในวันที่สิบนะครับก็คือ เมื่อสามวันก่อนนะครับสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับสามรายการนะแล้วก็ของธนาคารนะครับก็ยังค้างอยู่ที่สองรายการนะครับก็รอทางแอปเนี่ยจ่ายเงินมาให้นะครับ ของธนาคารสี่ร้อยบาทเนี่ยผมถอนได้กี่ครั้งเดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ครั้งนะครับในส่วนของการถอนสี่ร้อยบาทของธนาคารนะครับก็เหลืออีกสองรายการยังไม่เข้านะครับเดี๋ยวจะเปิดในส่วนของ ยอดเงินในบัญชีนะครับที่ทางแอปเนี่ยจ่ายเข้ามาให้นะครับ อ่าโอเคนะครับผมนี่ก็เป็นในส่วนของบัญชีธนาคารที่ผมใช้รับเงินนะครับก็คือบัญชีกรุงเทพนะครับก็วันที่สิบสองนะครับก็คือวันนี้เลยนะครับก็ทางแอปเนี่ยได้จ่ายเงินมาให้นะครับสี่ร้อยบาทสองรายการนะครับก็คือทางแอปจ่ายย้อนหลังมาให้นะครับแล้วก็วันที่สิบนะครับนี่เลย นะครับวันที่สิบนะครับตอนนี้ทางธนาคารนะครับก็ได้จ่ายเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของแอป Cashzine นะครับในในส่วนของ Android นะในส่วนของ iOS เนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่ยังเล่นอยู่ก็สามารถยังเล่นได้นะครับถอนเงินได้ปกติในส่วนของ PayPal แล้วก็ค่าโทรศัพท์ นะครับในส่วนของคลิปการถอนเงินของค่าโทรเนี่ยผมได้ทำคลิปสอนไปหลายคลิปมากนะครับในช่วงแรกเดี๋ยวจะทำคลิปอัปเดตให้ค่าโทรนะครับว่ามันถอนได้หรือเปล่านะครับน่าจะถอนได้นะเพราะว่าการถอนเงินของแอปเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะครับมีแค่ธนาคารช่องทางเดียวที่ถูกระงับแล้วก็ปิดตัวลงไปนะครับสำหรับใครนะครับยังไม่รู้ข่าวก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ